Closer. Can't find a reason why. We couldn't get any closer.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ZEEAOY FF นะคะทุกคน ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้มาแบบแปลกหน้าแปลกตา เราจะไม่ได้มาเล่นเกม Free Fire กันนะคะทุกคน เราจะมาเล่น Lucky Neko คือสล็อตค่าย PG นั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์หรือไม่ได้อะไรนะคะทุกคนซีได้ทำการทดลองเล่นนะคะ ลง bet แค่ ลงทุนไป 40 บาทนะคะทุกคนแค่ 40 บาทเท่านั้น แล้วลองเล่นแค่ bet ละ 1 บาทเท่านั้นนะคะ bet ละ 1 บาทก็ปังได้นะคะทุกคน แล้วซีได้การหมุนฟรีอีก 12 ครั้งนะคะทุกคน ซีก็จะอัดมาแค่นี้นะ เราไปดูกันเลย นี่นะคะทุกคนตอนแรกมันก็ยังคูณ 2 แตกไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีรูปแมวมาคือมันจะคูณให้เนี่ยแบบนี้ค่ะ คูณทีละ2ทีละ2นะคะทุกคน การหมุนฟรีเหลือ 7เหลือ 6 ครั้งนะคะทุกคนเราจะได้เท่าไหร่เอ่ยเป็นแค่ 1 บาทก็ปังได้นะคะทุกคน อันนี้ no sponsor นะคะ แต่ว่าเว็บอื่นๆเข้าได้นะคะ จ้างได้ นี่เป็นยูทที่ซีเล่นจริงๆนะคะทุกคน ไม่มีการสปอนเซอร์หรืออะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ดูได้แต่ห้ามเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าเว็บไม่ได้สนับสนุนให้เด็กอายุที่ต่ำกว่า 18 เล่นนะคะ คือต่ำกว่า 18 ก็คือเล่นไม่ได้นะคะทุกคน เราก็เล่นแบบพอประมาณพอแบบไม่ต้องทุ่มไม่ต้องอะไรนะคะ แบบเล่นพอสนุกก็พอนะคะทุกคน อย่างเช่นลงทุน 30 40 แบบไม่เกิน100ก็พอนะคะทุกคนแค่นั้น ชื่อเกมนะคะก็จะเป็น Lucky Neko นะคะทุกคน เป็นเกมยอดฮิตที่ทุกคนเล่นกันนะคะทุกคน นี่เราก็ได้คูณ 32 มาเราก็ได้มา 127 บาทขอแคปก่อนนะคะทุกคน ก็ลงทุนไปแค่ 40 เล่นไปเล่นมาก็ได้หมุนฟรีแตกมากเลยค่ะทุกคน อ๋อเงินรางวัลก้อนโตได้เท่าไหร่ 192 ยังไม่รวมกับเมื่อกี้นะคะทุกคน ซีขอย้ำว่าเกมนี้เล่นเพื่อความสนุกก็พอนะคะทุกคน ไม่เล่นแบบเน้นจริงจังนะทุกคน นี่นะคะเงินรางวัลรวมก็ 337 ก็ถือว่าคุ้มแล้วลงทุนแค่ 40 เองเบ็ดละ 1 บาทนะคะ เบทละบาทก็ปังได้นะคะทุกคน นี้ก็ขออภัยในความเสียง รบกวนด้วยนะคะทุกคน นี้นะคะซีเล่นเสร็จซีก็ถอนปุ๊บเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเราเล่นต่อ มันอาจจะมีการแบบเสีย เพราะว่าบางเว็บมันจะทำให้เราได้แค่ตอนแรก อย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะทุกคน ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย